สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะวันนี้เจี๊ยบได้ยินมาว่าน้ำหอมสูตรใหม่กลิ่นใหม่ของกิฟฟารีนนะคะขายดีมากๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะก็เลยไปที่สำนักงานกิฟฟารีนนะคะแล้วก็ซื้อมา1ขวดนะคะจะดูซิว่ากลิ่นหอมสมคำล่ำลือจริงไหมนะคะเดี๋ยวจะ นี่เลยค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะของกิฟฟารีนตัวนี้ก็คือน้ำหอมนะคะ กลิ่นใหม่นะคะ เห็นไหมคะด้านนอกของเขานะคะกล่องของเขาก็น่าใช้มากๆเลยนะคะก็ สวยงามด้วยนะคะดูสิ เดี๋ยวเรามาแกะด้านในดูนะคะว่าขวดเขาจะเป็นยังไงนะคะขนาดภายนอกยังสวยงามขนาดนี้นะคะ โอ้โห เพื่อนๆคะดูสิ น่าใช้ไหมคะ ขวดของเขาน่ารักมากเลยอ่ะ สวยงามด้วยตัวนี้เป็นน้ำหอมผู้หญิงนะคะสำหรับผู้หญิง เดี๋ยวเรามาดู ดมกลิ่นดีกว่าเทสกลิ่นดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ กลิ่นเขาแบบว่า หอม หอมหวานมากค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมสำหรับคุณผู้หญิงนะคะโอ้โห แล้วก็ ติดทนนานด้วยนะคะเราสามารถฉีดที่หลังหูนะคะแล้วก็ ที่จุดชีพจรของเรานะคะเพื่อความ หอมได้ทนนานนะคะ ตัวนี้ก็มีชื่อว่า กิฟฟารีน Secret Love Eau de Parfum นะคะตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำหอมสำหรับผู้หญิงแล้วก็กลิ่นแนวหอมหวานแล้วก็เพิ่มความเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณผู้หญิงนะคะแล้วก็เย้ายวนชวนหลงไหลเลยนะคะแล้วก็ทุกคนนะคะที่เป็นเจ้าของนะคะต้องรักแน่นอนเลยอ่ะทีนี้นะคะใครที่ต้องการสั่งซื้อนะคะต้องการที่จะไปซื้อนะคะตัวนี้แนะนำเลยนะคะที่กิฟฟารีน ทุกสาขานะคะกิฟฟารีนใกล้บ้านของคุณหรือว่าใครสนใจอยากที่จะสั่งซื้อนะคะก็สามารถ inbox ได้นะคะตัวนี้หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ1ขวดราคา480 บาทนะคะแล้วก็ปริมาณอยู่ที่50 ml นะคะ กลิ่นยังติดกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะอย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะคะตัวนี้ ดีมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมด้วยนะคะ ซื้อมาใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ confirm บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาแนะนำกลิ่นอื่นให้ดูอีกนะคะรอบหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ